สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่นนทรีกลการนะฮะ มีดงเสือหมอบ มีมินิเวโร่ด้วยนะฮะ เต็มเลยนะฮะข้างบน เดี๋ยวนี้มีมินิเวโร่เนาะ เป็นจักรยานล้อ 20 ที่เอาไว้ปั่นในเมือง
120 ครับ
นะ พวกยุโรปนิยมเนาะ คือเขาจะปั่นแบบ เขาปั่นกันทั้งเมืองอะ เนาะเขาก็จะมีรถที่สำหรับปั่นแบบชิลๆของเขาคือมินิเวโร่
ครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาดูรถชิลๆของเราบ้างดีกว่า รถของเราชิวๆก็คือรถแม่บ้าน <laughs> คนไทยนี้จะชอบนะ
ครับ
เพราะว่าสมาชิกเนี่ยตอนนั้นที่นี่ ขายรถแม่บ้าน
แต่รถแม่บ้านเยอะ
เอามาอยู่ล็อตหนึ่ง
ครับ
หมดเกลี้ยงเลย ชนิดแบบว่า คนมาเห็นปุ๊บเอาเลยเอาเลย เพราะว่า พี่อันนี้พี่พัฒนะพี่พัฒนะฮะคัดรถได้ดี เนาะเขาชมกันว่าคัดรถแต่ละคันสวยๆกันเลย
ครับ
เนาะคือเอามาปุ๊บมาแล้วพี่พัฒมีความรู้ด้วยเกี่ยวกับทำรถทุกอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นตอนเอารถมาปุ๊บพี่พัฒเช็คให้เรียบร้อย แล้วคนเอาไปใช้เนี่ยสบายใจ
สบายใจ
เนาะ
ครับ
เพราะว่าใช้ต่อได้อีกหลายปีอะ เนาะแล้วก็เสียก็เห็นบอกเอามาที่นี่นะเมื่อกี้ก็มีเฮียมา เมื่อกี้เห็นจะลองเสือหมอบซะแล้วตอนแรกมาเอาตะแกรงเนาะ
ตะแกรง
เนาะ
หาอะไร
เนาะแล้วเอาแล้วถึงแกลองเสือหมอบอยากได้ปั่นเสือหมอบ
เขามาหาอะไรแล้วก็เจอเขาก็อยากได้ไงเขาก็
ฮะ อยากได้เนาะ
ลอง
เขาปั่นเสือหมอบด้วยเหรอ
ไปศึกษา ปั่นครับ
ปั่นเนาะเดี๋ยวรับรองเดี๋ยวมาแน่นอนได้ลูกค้าแน่นอน ใครมาดูเสือหมอบที่นี่รับรองไม่ผิดหวังนะฮะ เพราะว่าอะไรมีให้เลือกเยอะเนาะ
เลือกเยอะ
ไปเราไปดูรถแม่บ้านดีกว่านะฮะแล้วก็มีรถพับให้หน่อยนึงนะ เอาใจแฟนๆที่บอกว่าบางทีอยาก ปั่นไปจ่ายกับข้าวใส่ตะกร้าเนาะรถพับก็ใส่ตะกร้าได้เนาะ
ได้ครับ
นี่นะฮะขอบอกว่าจริง ๆ มีเยอะกว่านี้นะแต่พี่พัฒทำไม่ทัน เนาะเพราะว่าพี่พัฒเอามาเนี่ยจะเลือกมาแล้วก็จะต้องมานั่งขัดมานั่งดู แล้วก็ ทำชุดขับ ทำตะแกรงอะไรให้ดีใส่แต่ว่าจริง
ครับ
ๆ หลังร้านมีอีกเยอะเลยนะกอง แต่ว่าค่อยๆทำมา ค่อยๆทำให้เนาะ
ครับ
อันนี้นี่เอาราคาก่อนเลย รถแม่บ้านนี้ พี่พัฒขายเท่าไหร่ ที่นี่นะฮะ
ตั้งไว้2,800 ครับแล้วแต่มาแต่ละล็อตนะ
2,800 โอ้โหเนี่ย นี่นะ ใช่ใช่แล้วแต่ว่ามาแต่ละล็อตนะฮะแต่ว่าแต่ละล็อตที่มานี่สวยๆงั้นเลยนะ แข็งแรงดูดิ เหล็กหนาขนาดนี้เนาะเนี่ย แล้วดูขาตั้งนะฮะ เนี่ย ขาตั้งโคตรแข็งแรงให้เด็กขึ้นไปนั่งฝึกปั่นได้เลยเนาะ
ได้ครับ
ได้สบายสมัยก่อนผมเด็กๆผมชอบนะขาตั้งเนี่ยผมขึ้นไปปั่นแล้วก็ปั่นแล้วล้อมันก็ฟรีเนาะ
สี่
ล้อก็ฟรีโอ้ยปั่นมันจริงๆจริงๆจริงๆนะแต่ตอนเอาขาตั้งลงล้มเลยป
ล้ม
ั่นไม่เป็นอะ <laughs> นะ นี่นะฮะ 2,800 บาทมีที่ล็อกครบนะ
ครับ
มีที่ล็อกครบมีตะกร้าครบนะฮะเนี่ยแล้ว เนี่ยอันนี้คือ ไอ้ตะแกรงหลังเนี่ยไม่ใช่ให้เอาไว้วางของนะแต่ว่าเด็กนั่งได้เลยนะ
เด็กนั่งได้
ไม่ใช่เด็กผู้ใหญ่เลยแหละ
แกงใหญ่
เนาะ
ครับ
แข็งแรงอย่างเงี้ยนะเนี่ย ดูเท่านิ้วก้อยผมอะดูดิเหล็กอะเนี่ยนะ หนามากนะฮะเหมือนนิ้วชี้ผมอะ
อันนี้ถ้าอยู่ญี่ปุ่นคือตะกร้าเป็นตะกร้าเด็กนั่งไง
เป็นตะกร้าเด็กนั่ง
มันก็เลยเป็นตะแกรงใหญ่ครับ
อ๋อเขาใส่ให้เด็กนั่งแต่ว่านี่ผู้ใหญ่นั่งได้เลยเนาะ
ใช่ครับ มัน ได้ครับนั่งได้มัน
สบายๆเลยนะ
จะมีเบาะเด็กนั่ง
ฮะแข็งแรงมาก
จะมีเบาะเด็กนั่ง
เนาะ 2,800 เองนะฮะ ถือว่าถูกมากนะให้ครบชุดนะมีตะกร้ามีตะแกรงมีที่ล็อก
ครับ
ที่ล็อกมีกุญแจเนาะไม่ใช่ไปล็อกปุ๊บกุญแจหายที่นี่ไม่มีกุญแจเผลอล็อกไปสวยเลย
ครับ
มีกุญแจให้ทุกคันนะ คันนี้บางคันไม่มีเนาะแล้วแต่เขาจะติดเนาะ บางคันเอาโซ่ไปคล้องกันแล้วกัน <laughs> นะนี่นะฮะ โอ้โหดูดุมสวยนะแล้วก็มีเกียร์นะ รถแม่บ้านเขามีเกียร์ด้วยนะนี่ดุมสวยเนาะ เป็นเซนเลสเลยเนาะ เกียร์ก็กี่ speed นะ1 2 3 4 6 speed นะมาตรฐานอยู่แล้วเนาะ6 speed นี่ก็เยอะเนาะ นี่นะรถแม่บ้านเขาก็คือ จริงๆเขาเอาไว้ปั่นเที่ยวเนาะ
ครับ
แล้วก็อเนกประสงค์เนาะเขาไว้ใส่กระเป๋าใส่อะไรข้างหน้าแล้วก็เอาเด็กไปได้เนาะ 2,800 เนาะ มาคุยกันได้
อยู่กันได้
นะลดได้อีก อย่าให้ลดเลย <laughs> เยอะแล้ว <laughs> นะให้เยอะแล้วเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรคุยกันบางทีเอาหลายคันเนาะ
ครับ
หลายคันก็มาคุยกัน เนาะนี่นะฮะจริงๆมีหลายคันนะแต่ค่อยๆทำออกมา
ก็มีถ้าเปลี่ยนยางนอกยางในใหม่ก็ราคาก็จะเปลี่ยนขึ้น
เนาะแต่จริงๆยางก็ดีอยู่แล้วนี่
ครับ อันนี้มาเดิมๆครับ
มาเดิมๆอยู่แล้วเนาะ นี่นะฮะ โอ้โหแข็งแรงนะ คัดแต่ละคันมาได้คือเน้นอะไรฮะคัดรถมาเนี่ยเน้นแข็งแรงหรือเน้นสวยเนี่ย
ทั้งสองแบบครับ
<laughs> ทั้งสองแบบเนาะสภาพดีเน้นสวยแข็งแรงเนาะ แต่ว่าสังเกตว่าพี่พัดเอามานี้ขาตั้งนี่แข็งแรงเลยเนาะ
แรงครับ
แข็งแข็งอย่างนี้ทั้งนั้นเลย ก็มาชมนะฮะตอนนี้อยู่ที่คลองเตยนะอยู่ในเมืองใครอยู่แถวแถวพระรามสี่อยู่แถวแถวเนี่ยเนาะมาดูได้เนาะ อยู่ในเมืองนะบางทีก็เดินมาดูแล้วก็มีรถพับมีปะปลาย รถพับขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตั้งอยู่2,500
2,500 2,500ถูกมาก
ครับ
รถพับจากญี่ปุ่นนะฮะ 2,500 เองเป็นเฟรมเหล็กหรือเปล่า
เหล็กครับเหล็ก
เหล็กนะ
ถ้ารูไม่ได้
อารูไม่ได้
ครับ
เนาะเฟรมเหล็กนี่นะอย่างนี้เลย
ครับ
2,500 บาทนะฮะโอ้โหถูกไม่รู้จะถูกไงแล้วนะฮะเงิน 2,500 บาทได้จักรยานคันหนึ่งเนาะพับได้ด้วยพับได้ทุกคันเนาะ
ได้ทุกครับ
เนาะมาถึงเกียรติพิพัฒน์พับโชว์เลยถ้า นะมาซื้อ พับได้ทุกคันนะเนี่ยมีข้อพับทุกคัน เดี๋ยวจะมีมาอีกเนาะ
ก็ทยอยมา
ก็คือบางทีอ่ะมีพ่อบ้านอ่ะหรือใครที่มาซื้อเสือหมอบนะฮะตอนซื้อเสือหมอบปุ๊บเขาจะถามกันนะว่าไม่มีบ้านมั้งเหรอ แม่บ้านเขาอยากใช้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมาคันนึงมาทั้งนึงจะได้ครบเลยอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ก็เลยเอามาเพิ่มให้
เพื่อให้
ถือว่าเป็นการบริการแล้วกันแต่จริงๆเน้นเสือหมอบ
ครับ
นะเน้นสาย road bike อย่างเงี้ยนะเสือหมอบไฮบริดอย่างเงี้ย เนาะจะมีแบรนด์ดังๆทั่วโลกเลยแต่คราวนี้เนี่ย เพราะว่าตอนเขามาซื้อเสือหมอบกันบางคนก็อยากจะหารถพับให้ลูก
ครับ
บางคนก็อยากจะหารถแม่บ้านให้คุณแม่บ้าน
บ้านจ่ายตลาด
เนาะ จ่ายตลาดก็เลยอ่ะเอามาบริการหน่อยนึงแล้วก็คัดของดีๆคุณภาพถูกๆเอ้ยคุณภาพดีๆราคาถูกๆมาให้
ครับ
กำลังจะบอกคุณภาพถูกๆราคาดีๆ <laughs> ไม่ใช่นะคุณภาพดีๆราคาถูกๆนะฮะมาบริการเนาะถือว่าเป็นการบริการดีกว่า
ครับ
เนาะไม่ได้เป็นขายเอากำไรอะไรก็ 2,800 จะได้อะไรเนาะ <laughs> เนาะแต่ว่าบริการดีกว่าบริการว่าถ้าเกิดมีสมาชิกมาซื้อเสือหมอบแต่ว่า แม่บ้านก็มาได้นะไม่ซื้อเสือหมอบมาซื้อแม่บ้านอย่างเดียวก็ได้
ได้ครับ
ได้เนาะรถพับก็ได้นะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยว
ไซส์เล็กไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่มีแต่ไซส์ใหญ่อะนะครับ
รถพับใช่ไหมฮะ
ครับ
ยังไม่มีไซส์เล็ก
ยังไม่มีไซส์เล็ก
ไม่เป็นไรมาซื้อกันเยอะๆเดี๋ยวก็มี
เดี๋ยวก็มี
<laughs> นะ
ค่อยๆหา
ขอให้มาซื้อเดี๋ยวหาให้
ครับ
นะ เพราะว่ามีความรู้อยู่แล้วนะฮะหาได้อยู่แล้วแล้วจะมีล้อเล็กล้อใหญ่มาหมด แล้วก็มี Mini Velo มานะตรงนู้นมี Mini Velo หลายคนสงสัย Mini Velo คืออะไรลองไปดูไหม เนี่ยจะประมาณนี้เนาะคันนี้ด้วยป่ะ
อันนี้
นี่คันนี้ด้วยเนาะ
มาฝากขายแต่
คันนี้ฝากขายเนาะ นี่ Mini Velo จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมน่ารักเนาะ
ครับ
นี่นะฮะ เห็นบอกที่นี่ขายคันละ 4,500
4,500
ถ้าเป็น Mini Velo ของร้าน
ครับ
อันนี้มาฝากขายขายตามราคาที่เขาฝาก
ใช่
ใช่ไหมเราไปกำหนดราคาไม่ได้นะเพราะเขามาฝากขายเนาะ
มาฝากขาย
เดี๋ยวไปดู Mini Velo กันนะฮะ ไหนๆก็มาแล้ว ดูไปเลยนะฮะคือเป็นจักรยานที่นอกเหนือจากเสือหมอบนะ เสือหมอบเสือภูเขาเนี่ยมาดู Mini Velo นี่นะฮะ โอ้โหนี่สวยๆหลายคันเลยนี่ เนี่ยหลุยกานัวนี่ นะฮะ Mini Velo เนี่ยบางทีไม่พับเนาะนี่ Frame X ก็มี นะฮะของใจแอนเนาะ
นี่แหละ
นี่ นะ Mini Velo นี่อันนี้เป็นจักรยานพับเนาะนี่นะฮะประมาณนี้ Gios นะฮะ นี่ Gios ของอิตาลีนะฮะ เนี่ยบิลเลียน มาร์คโรสมาโรซ่าเนี่ยมาร์คโรซ่านะฮะ นี่ ที่นะฮะ Weekend นะฮะ Weekend Bike ตรงนี้คือ 4,500 ทุกคันเลย
ครับ
เนาะถือว่าถูกมากนะ
ตอนนั้นคันเดียวกับคัน
ไอ้คันนู้นเป็นตะเกียบคู่เนาะเป็นรถพับเนาะ
คันเดียว ครับ
รถพับนะฮะแต่คันนี้ Mini Velo นะ 4,500 ราคาเดียวเลยทุกคันเลยนะทุกยี่ห้อเนาะ ถือว่าคุ้มนะ ได้หลุยส์กานัวระดับแคนาดาไปใช้นะ Gios ระดับอิตาลีเนี่ยนะ เนาะ นี่นะฮะ โอเคนะฮะใครสนใจเนาะมาดูได้เลยนะฮะมีตอนนี้มีหลายประเภทนะมีคือเหมือนกับบริการมากกว่าเนาะติดติดมาบางทีเห็นแล้วติดติดมานี่มีที่จับด้วย อันนี้ 6,000 เนาะ 6,500 6,000 เนาะเป็นจักรยานพับแกนเดี่ยวนะเนี่ย นี่นะฮะ ก็คือแกนหลังแกนหน้าเดี่ยวตอนพับแล้วมันชิดกันเนาะ
คิดกันครับ
มันจะมาชิดกันเหมือนมากกว่ารถพับทั่วไปนะเนี่ยแกนเห็นไหมข้างหน้าเป็นขาเดี่ยว คู่ข้างซ้ายนะขาเดี่ยวไม่มีตะเกียบนะฮะ ตอนพับมามันประกบกันดีเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูเสือหมอบ ที่แขวนดีกว่าคราวที่แล้วเนี่ยสมาชิกมาดูเสือหมอบที่แขวนเนี่ยรู้สึกจะชอบมากเลยเพราะว่า ราคาประหยัดเนาะ 7,000 ถึง 8,000 บาทเอง นี่นะฮะอ๋อมีฝากขายคันนึงนี่คันนี้นะฮะมีลูกค้ามาฝากขายเนาะใครสนใจติดต่อมาได้นะผมไม่รู้ราคานะ เป็น Cannondale Carbon นะฮะ โอ้โหชุดขับ SRAM นะฮะ SRAM Force group set เลยสวยงาม นะฮะเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันนะฮะรถราคาย่อมเยาบ้างนะ